สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ดื่มทุกวันมั่นใจ สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิ ท้วมประถมครับ วันนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเจอกับรถที่หรูและแพงที่สุดในโลกครับ Rolls-Royce Ghost แต่เป็นรุ่น Long Wheelbase และแน่นอนครับ เมื่อมาคุยกับ Rolls-Royce แล้วขาดไม่ได้กับน้องคนนี้ครับ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในรถ Rolls-Royce มากครับ น้องเซินครับ สวัสดีครับเซินครับ
สวัสดีครับพี่เต้ยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โชว์รูมของ Rolls-Royce นะครับ
ยินดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าพูดถึง
<laughs> ครับผม
Rolls-Royce
ครับ
เซินมาช่วยพี่เสมอ
ครับ
และวันนี้ Long Wheelbase
<laughs> ครับ
ในคันที่แล้วเป็น Short
ครับ เป็น เป็น Standard Wheelbase ใช่ครับ
อ่าเป็นตัวฐานล้อปกติ
ใช่ครับผม
ตัวนี้ฐานล้อยาวมากขึ้น
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่ฐานล้อยาวมากขึ้น ราคาขยับเพิ่มมากขึ้น พร้อมกับ OPTION ที่ใส่เต็มมากขึ้น
ใช่ครับ ถูกต้องครับเอ่อคันนี้เนี่ยแทบจะพูดได้ว่าเป็น OPTION ที่แทบจะสูงที่สุดคันหนึ่งเลยนะครับของ Rolls-Royce GHOST Extended คันนี้ครับพี่เต้ย
อื ม ในตัว Ghost ใส่ OPTION มาเต็มแล้วตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ แทบจะสุดของ Silver Badge ที่ใส่ได้ละ
อ๋อแต่ทุกทุกสิ่งทุกอย่างใน
ใช่ครับ
basic ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมครับ
หน้านี่ยังเป็น
หน้าตาเหมือนกันอะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จะมี
OPTION
OPTION ที่อย่างคันนี้ก็จะมี Illuminate Grille นะครับก็จะมีไฟเรืองแสง
ครับ อ่าอันนี้ให้มา
ที่กระจังหน้านะครับ แล้วก็
เครื่องยนต์ยังเหมือนเดิม
เครื่องยนต์ยังเหมือนเดิมครับ เป็น หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี วี สิบสอง Twin Turbo นะครับ แรงม้าเนี่ย ห้าร้อยหกสิบสาม แรงม้า
จ้ะ
แล้วก็แรงบิดอยู่ที่
มัน
แปดร้อยยี่สิบนิวตันเมตรใช่ครับมาในรอบต่ำครับ
แปดร้อยกว่า อือฮึ
หนึ่งพันหกร้อย รอบเท่านั้นเอง
แต่มันเป็นเครื่องยนต์ที่มีแรงบิดที่รอบต่ำมาก
ใช่ครับ
เพราะว่าการขับของเขาแน่นอนครับ เขาไม่ต้องรอรอบแน่นอนไม่อืด
ใช่ครับ ไม่อืดครับ แต่แตะก็มาแล้วครับ
อือฮึ แต่แต่ก็มาไม่ให้มีความรู้สึกที่แหมไม่
รู้สึกหนักเทอะทะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับ
อ่าไม่มีไม่มี feel นี้แน่นอนนี่คือด้านหน้า
ไม่มี
ถ้าด้านหน้าเนี่ยในมุมมองของผมนะครับท่านผู้ชมครับ ด้านหน้าของเจ้าตัว Long Wheelbase เนี่ยก็ยังเรียกว่า plain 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 นี่คือเหมือนกับพี่น้องเขา
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เป็นบุคลิกอย่างที่เซินบอกคือภายใน
ใช่ครับ
ที่ใส่มาเต็มๆจริง
ใช่ครับ ภายในของ Rolls-Royce ทุกคนเนี่ยจะบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ตัวตนของผู้ที่ครอบครองทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสีหรือการรายละเอียดต่างๆ
อือฮึ ครับ
ที่ใส่ลงไปในรถเนี่ยล้วนมาจากสิ่งที่เป็นตัวตนของผู้ที่ได้ครอบครองทั้งนั้นเลยครับ
ตัวนี้
ครับ
เท่าไหร่
ถ้าคันนี้เนี่ย OPTION แบบนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านครับพี่เต้ย
สี่สิบ สี่ล้าน
ใช่ครับ สี่สิบสี่ล้าน
ตัว Standard Wheelbase
อ่า Standard Wheelbase คันที่เป็น OPTION แบบคันนั้นเลยนะครับ
ครับ
อยู่ที่ สี่สิบ ครับ
สี่สิบ
ใช่ครับ
สี่ล้านบาทที่เพิ่มขึ้นมา
ครับ
มีความหมายมากในคันนี้ แล้วผมดูเมื่อสักครู่แล้วน้องเซิร์ชพาชมแล้วบอกได้เลยว่าอะไรกันวะเนี่ย คือราคาและ OPTION คือเป็นเอกลักษณ์จริง ๆ
ครับผม
นะครับเป็นตัวตนของเขาจริง ๆ เดี๋ยวเซิร์ชช่วยพาชมหน่อย
ได้เลยครับพี่เต้ย
เพราะข้างในบอกเลยโคตรเทพครับ แล้วมีรายละเอียดจุกจิกจุกจิกที่บอกเลยว่าโคตรแพงครับ แต่มันเป็นเอกลักษณ์จริง ๆ เชิญครับน้องเซิร์ชจ๋าเชิญจ้ะมาครับท่านผู้ชม
ใช่ครับครับผม ครับ พอพูดถึงภายนอก พี่เต้ยดูภายนอกของคันนี้เนี่ย พี่เต้ยจะเห็นว่าอ่าดูเขาวัยรุ่นมากขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสีดำล้อสีดำนะครับ
อืม
แล้วก็รวมถึงมี coach line ซึ่งเป็นสี Frost Yellow อยู่ด้านนอกนะครับ
เส้นนี้เส้นนี้ อือฮึ เส้นนี้นะครับ coach line เนี่ย
ใช่ครับซึ่งมันเป็น OPTION เหมือนกัน
แสนนะเส้นเนี้ยใช้มือคนวาดแป๊บเข้าไป
ครับ จะ จากหัวรถถึงท้ายรถเลย
จะหลดท้ายเนี่ยสองด้านเนี่ยแสนหนึ่ง
ใช่ครับ ครับผม แล้วก็สังเกตช่วงประตูครับ พอมันเป็นรุ่น extended เนี่ยพี่เต้ยจะเห็นมันยาวขึ้นมา
มันยาวขึ้นมากี่เซน
สิบเจ็ด เซนครับพี่เต้ย
สิบเจ็ดเซน
จะยาวช่วงประตูหลังช่วงนี้ยาวเพิ่มขึ้นมาสิบเจ็ด
อ๋อ
เซน
โอเค
เพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารของผู้โดยสารตอนหลังได้มากขึ้น
อืมเมื่อกี้ที่เซิร์ชบอกว่าล้อและยางเปลี่ยนไป
นะครับ ครับ
หรือเปล่าในตัว Long Wheelbase
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น OPTION ที่เราสามารถเลือกได้ทั้งรุ่น Standard Wheelbase กับ
ครับ
Extended Wheelbase ครับลายล้อเนี่ยเอ่อเหมือนกันสามารถเลือกได้
อือฮึ เหมือนกัน
แต่ว่าคันนี้มันทำให้มันดูสีดำมันเป็นวัยรุ่นมากขึ้น
อ่าทำให้มันดูแบบวัยรุ่นดูแบบทะมัดทะแมงมากขึ้นแต่เท่าที่ผมเห็นจากข้างนอกนะท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ที่ยังไม่ทันเปิดเข้าไปข้างใน เราเห็นม่าน
ครับ มีผ้าม่านด้วยครับ
ม่านนี้นะ
คันนี้ ใช่ครับพี่เต้ยเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดประตูให้พี่เต้ยดูนะครับ
เชิญเลยครับเซิร์ชม่านเนี้ย
ครับ เนี่ยครับ
นี่ครับท่านผู้ชม เท่าไหร่
ส่วน OPTION ที่เป็นผ้าม่านเนี่ยครึ่งล้านแล้วครับ ประมาณห้าแสนกว่าบาท ใช่ครับ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวม่านเนี่ยนะ
ครับผม ใช่
ห้าแสน
ห้าแสนเราจะได้ทั้งหมดครึ่งหลังเลย ก็คือได้ผ้าม่านประตูหลังไล่ลงไปซ้ายขวาตัวตรงเสาซีแล้วก็ผ้าม่านกระจกหลัง
ซ้ายขวา กระจกหลังมีด้วย
ใช่ครับ
เป็นไฟฟ้าหมดไหม
เป็นไฟฟ้าหมดเลยครับ เป็นผ้าม่านจริงๆนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบมูลี่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
โทษนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต
นะครับได้ลองจับดู
เออ มันเป็นผ้าจริง ๆ เลยอ่ะเป็นผ้าจริง
ครับ
ๆ เลยครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วไฟฟ้า
ไฟฟ้าครับได้ลองกดดูอ่ะข้างนี้ครับ
ครับ
ครับ
อายา
ก็เป็นดึงแบบเป็นผ้าม่านจริงๆครับ
สามผืนพูดง่ายๆห้าผืนจริง ๆ แล้ว
ห้าอ่าห้าผืน
หนึ่ง
หกผืนครับ
สองแล้ว อันนี้สามสี่
ข้างหลังจะเป็นสองชิ้น
เอาเหรอ เป็นสองชิ้น
ใช่ครับพี่เต้ยลองกดดูครับเนี่ย
อันนี้ครับกล้องเชิญไปดูอยู่ตรงนั้นเลยครับว้าบเดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหมครับพี่เส้นปิด
ใช่ครับ กดแล้วครับพี่เต้ยตรงกลางครับอ่า
ปึ๊บ โอ้ย
ครับ
โหกดพอกดปิดแล้วปิดหมดทั้งหกบานเลยอะทั้งหกผืน
ครับ
โอ้ยนี่นะครับฝั่งนู้นก็ปิดอยู่โอ้ยห้าแสน
ห้าแสนกว่าบาทด้วยครับ ไม่ใช่ห้าแสนเธอใช่ครับ
กว่าด้วย เจ้าพระคุณลุนจ้อง
ครับ
ห้าแสนกว่าบาท
ครับ
เคยเอาไปตากแดดไหมมันเคยนั่งแล้วมี
เคยครับ
มันเป็นไงมันมันความรู้สึกมันยังไง
คือเอ่อ feeling เวลาที่ได้ใช้ม่านอันนี้เนี่ยมันไม่ได้ปิดทึบแบบอึดอัดเลยนะครับ มันยังมีเหมือนกับถ้าพี่เต้ยลองกดเนี่ยมันจะมีเหมือนเวลาเราโดนแดดจริงๆเนี่ยมันจะมี
อ่ามันจะมี
เหมือนกับเป็นกรองแสงให้
ฟุ้งๆมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ครับ อันนี้คือลูกค้าแบบต้องการความเป็นส่วนตัวแล้ว พอดีฉันอยู่ในรถฉันผ่านคนเยอะ หรือรถฉันติดอยู่ฉันไม่อยากให้ใครมอง
อ่ะ
หรือฉันไม่อยากเห็นหน้าใครอะไรอย่างนี้
เออเออฉันอยากเป็นส่วนตัว
ใช่ครับฉัน ฉันก็ปิดปิดได้
อันนี้สั่ง
อันนี้สั่งครับ
อ๋อเพราะเขามาเป็นเข้าร่องกระจกเลย
ใช่ครับเป็นร่องตรงนี้เลยซึ่ง
ห้าแสน
ใช่ครับ OPTION นี้มาติดมาสั่งข้างนอกเองติดอะไรเองของ Rolls-Royce ไม่ได้มันต้องมาจากโรงงานเลย
ไม่ได้มั้งเข้าเข้าร้านทำผ้าม่านไม่น่าทำได้นะไม่น่าจะได้
<laughs>
โอ้โหดูแล้วอันนี้คือเป็นอีกหนึ่ง
ครับ หนึ่ง OPTION ที่ที่ถูกใส่เข้าไปใน Ghost คันนี้ฮะ
แค่หนึ่ง OPTION นะไปแล้วห้าแสนและอีกหนึ่งสิ่งที่เมื่อกี้น้องเซินบอกผม
ครับ ครับ
ตัว
แน่ครับ ตรงเราเรียกว่าเป็น tape plate
นี่นี่นี่ตรงนี้เลยอ่านั่น
นะครับ
แหละ
tape plate ซึ่ง tape plate อันนี้ OPTION คันนี้ก็แพงเหมือนกันครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับที่บอกพี่เต้ยประมาณสักแต่แต่หกแสนเหมือนกัน
หกแสนนี่คือสี่สี่ชิ้นนะ
ใช่ครับสี่ชิ้นนะครับ
สี่ประตูสี่บานเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ครับคือความสำความพิเศษของตัว
มันเออ
tape plate ตัวนี้ก็คือเขาจะ polish ด้วยมือครับ ก็จะขึ้นเงาด้วยมือเลยเป็นสแตนเลสเงานะครับ
ขึ้นเหนือด้วยมือ
ขัดด้วยมือให้มันเงา ตีขึ้นรูปให้มันเงานะฮะ แล้วก็ฝัง illuminate แล้วก็เรืองแสงคำว่า Ghost ขึ้นมาใช่ครับ
มีไฟเรืองแสงด้วย อ๋อตรงนี้เป็นเรืองแสง
เรืองแสงครับ เรืองแสงขึ้นมา
อ๋อตรงนี้เรืองแสงคือบางอย่างบอกเขาได้ไหมเซินว่าให้เขาทำด้วยโรงงานบ้างก็ได้นะจะได้ไม่ต้องแพงบอกทุกอย่าง
<laughs> คือคือคือรถรถที่ทำด้วยเครื่องจักรเนี่ยครับเราก็เห็นกันเยอะมากแล้วมันมีเยอะ
อืม อ่า
แต่คันนี้ก็อาจจะเป็นรถที่อ่าเป็นงานศิลปะที่ว่าผ่านแรงงานคน
ก็ ก็ต้องเป็นประติมากรรมของยนตกรรมเลยอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
และนี่นะเห็นเห็นแบบนี้นะมีเพิ่มอีกนะตัวนั้นเข้าไปเท่าไหร่นะแสน
ประมาณหกแสนนะครับ
หกหกแสน
ใช่ใช่ครับ
นั้นนะหกแสนแล้วนะสูบบุหรี่ใช่ไหมเราสูบบุหรี่เจอนี่เข้าไปพี่เซิน
ใช่ครับ ถ้าสูบบุหรี่เนี่ยจะมีเราเรียกว่าเป็น smoker package นะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะมีที่เปิดใส่บุหรี่นะครับ มีช่อง
ที่เขียบุหรี่อ่ะ
ที่เก็บบุหรี่นะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้
อ่าฮะ
ตรงนี้ครับ
เท่าไหร่จ้าคุณน้อง
smoker package ก็เพิ่มประมาณนี้ครับ ครึ่งล้านเหมือนกัน ห้าแสนกว่าบาท ใช่ครับ เฉพาะแบบสองสองประตูนี้
สองฝั่งเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ห้าแสนเลยเหรอ
ใช่ครับ
เลิกสูบบุหรี่ดีกว่านะเราหักดิบดีกว่า
<laughs> ดีดีกว่า
โดนไปห้าแสนโอ้โหตายแล้ว
ครับ
แล้วเบาะอันตัวเนี้ย
ครับ
ตัวเบาะตัวเบาะอันนี้ขออนุญาตเส้นเข้าไปนั่งอ่าเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นโอเคครับเดี๋ยวเส้นอยู่ฝั่งนี้
ครับ ได้เลยครับพี่เต้ย อ่ะได้ครับผม ขออนุญาตครับ
นี่ของมานั่ง
ครับ
ให้เป็นบุญตูดเราหน่อยดีกว่า
<laughs> คือพอเข้ามานั่งเนี่ย
ครับเส้น
feeling สัมผัสแรกก็คือความความนุ่มของหนัง แต่ว่าไม่ถึงกับ
จริงว่ะ
ยวบหรือว่านั่งแล้วแบบทรุดลงไปนะครับ จะเป็นความนุ่มที่นั่งนานก็สบาย นั่งสั้นก็สบาย
เบาะนั่งนี่นะท่านผู้ชมผมเพิ่งไปนั่ง Maybach มา จี แอล เอส
ครับ
จี แอล เอส หกร้อยนะครับของ
ครับ
Maybach เบาะคนละ feeling กันนะครับไม่ได้มาอวยอะไรกันนะคือ
ครับ ครับ
ตัว จี แอล เอส Maybach ตัวนั้นนะเบาะมันเป็น bucket seat เหมือนกัน
ครับ
แต่มันแข็ง
ครับ
มันแคบ
ครับ
นะครับ แต่นี่มาแต่ราคาก็
<chuckles>
ทำไมบักสองคันอ่ะ เจอนี่เจอนี่เข้าไปคันหนึ่งอ่ะ
ครับผม ปิด
ปิด
มีมีปุ่มกดครับพี่เต้ย
เฮ้ยเออใช่ ผมโง่ไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ <chuckles> สายแถวซีครับพี่เต้ย
อยู่แถวแถวเนี้ย เออผมโง่โง่อยู่แถวนี้นี่เออใช่ใช่
ใช่กดค้างได้เลยครับพี่เต้ย กดค้างปื
เออ๊นี่
ดอ่าครับ
เฮ้ยต้องค้างหมดใช่เพราะเรื่องความปลอดภัย
ค้างใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่อลังการมากเลย
<chuckles> ครับ
คือพอนั่งตัวนี้แล้ว long wheelbase ที่เพิ่มมา
ครับ
สิบเจ็ด เซน
ใช่ครับ
เห็นผลอย่างชัดเจน
นะครับดูช่วงจริงๆแล้วเนี่ย Gold Standard เนี่ยก็ก็เหลือพื้นที่กว้างแล้วครับ
ก็ใหญ่นะ
ใช่ครับแต่ทีนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกสิบเจ็ดเซนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มแบบห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยให้มันดูโอ่โถงมากขึ้นกว้างมากขึ้น
อือฮึ โหโคตรใหญ่อะ
ครับ ครับผม
โหตัวรอง
ครับ
นี่
มีหัวรองหมอนด้วยครับ
นี่ครับ หัวรองหมอนนะท่านผู้ชม
ครับมองใกล้ๆนะครับตอนแรกอาจจะดูเหมือน
นี่ basic เลย
มันไม่มีเห็นมันไม่มีปักหัวหมอนหรือไม่มีอะไรครับแต่จริงๆเป็นปั๊มลายครับ
อ่า นี่ปั๊มลายนี่
ออปชั่นปั๊มลายของ Rolls-Royce นี้แพงมากแพงกว่าปักนะครับ
แพงกว่าปัก
ใช่ครับเพราะบอกว่ากระบวนการปั๊มลายเนี่ยทำให้มันอยู่ทนคงนานเนี่ยยากกว่ากระบวนการปักใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออปชันนี้ก็ประมาณสี่แสนกว่าบาทหัวหนึ่งประมาณแสนกว่าบาท
ปัก อ๋อ เหี้ยหัวละแสน
<laughs> ใช่ครับ
หัวละแสน
เฉพาะต้องการให้มันปักนูนขึ้นมาให้มันนูนขึ้นมา
ที่เป็นปักอย่างนี้นะแต่ อันนี้คือยังเป็นโลโก้ Rolls-Royce
ใช่ครับ
อย่างที่เซินเคยบอกว่าเราก็สามารถทำโลโก้อะไรของเราก็ได้
ใช่ครับ เป็นโลโก้ของพี่เต้ยเองก็ได้ autolifethailand ได้ใช่ครับ
autolifethailand ขึ้นมาปั๊บ แสนไม่ได้ด้วยเพราะ Autolife
เอ่อ ไม่ไม่ไม่อยู่ครับมันมันต้องเอาไปให้เมืองนอกดู
แล้วแต่ตัวอักษรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ให้เขา bespoke ออกมาว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
และราคาจะเป็นเท่าไหร่
ราคาเดี๋ยวเขาจะบอกเข้ามาเองครับ
โอ้โห
แล้วแต่
ไม่ต้องบอกใครก็ได้ ไปเรียบๆก็ได้
<chuckles> ครับ
อันนี้คือศีรษะละแสน
ใช่ครับประมาณแสนกว่าบาทแสนนิดๆใช่ครับ
มีนี่นะครับสี่อัน สี่หัวหมอน
ใช่ครับผม
สี่แสนโดนเข้าไปอีกแล้ว
<chuckles> คันนี้พิเศษด้วยครับพี่เต้ยมีตู้เย็นครับตู้แชมเปญเนี่ยครับเปิดออกมาใช่ครับอ่า
ท่านผู้ชม ครับ นี่ไง เออมีที่ใส่แชมเปญอ๋อ
ใช่ครับมีที่ใส่แชมเปญแล้วก็มีแก้วแชมเปญ
โอเค มีแก้วอ่า อันนี้
ใช่ครับ
อันเนี้ย ถ้าในเรื่องของ OPTION ตรงเนี้ย
ครับ
เขาสามารถที่จะเป็นตู้เย็นได้ใช่ไหมหรือหรือจะยังไงบ้างครับ
อ่า
ฟังก์ชันตรงนี้
ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอีก option หนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นอ่า immersive seating with fixed console ครับซึ่งก็จะเป็นคอนโซลแบบ fix เลยก็คือจะพับเก็บไม่ได้ละนั่งได้แค่สี่ที่นั่ง
อ่า อันนี้ อันนี้เก็บได้
อันนี้พับเก็บได้ครับ
อ๋อ แล้วอันไหนมัน มันไฮโซกว่ากันนะพี่เต้ย
อันอันจะเป็นเอ่อ fixed console จะจะเป็นแบบ
เอ้าทำไมอ่ะ
high position เลยครับเพราะว่า
ทำไมอะฮะ
มันเหมือนกับว่าเรานั่งที่นั่งเหมือน first class จริงๆ ที่ถูก
อ๋อ
fix เป็นสองที่อย่างนี้ครับ
คือเหมือนออกแบบมาอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ซึ่งเอ่อความสบายของด้านหลังอาจจะมีมากมากเลย แล้วก็ด้านด้านล่างเนี่ยสามารถเลือกให้เป็นแบบเหมือนมีปรับรองน่อง
เหรอครับ อ่า ขึ้นมาเป็นแบบ
รองน่องได้
First Class ได้เลยอ๋อ
ใช่ครับรองน่องได้
ราคาถ้าเป็น fixed console
สองล้านบาทเฉพาะ fixed console ครับใช่ครับเฉพาะต้องการ
เฉพาะทั้งแผงมาเนี่ยนะ
ช่างแผงนี่ครับมาสองล้านบาทครับ
สองล้านเพิ่มไปอีก
ใช่ครับใช่ครับ
อันเนี้ยสี่ห้า
<chuckles> ใช่ครับ
ไปเป็นสี่สิบเจ็ดเลยนะ
ใช่ครับ
มีลูกค้าสั่งไหมครับ
มีครับจริงๆมีอยู่เลยครับใช่ครับอะไรที่แบบเราคิดว่ามัน
มีด้วย
high high แบบสูงไปรู้สึกสูงไปลูกค้าสั่งหมดเลย
รู้สึกว่า โอ้ รู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าจะต้องเสียตังค์ลูกค้าก็ในกลุ่มนี้
ใช่ครับ
ลูกค้าก็มีความชอบ
อยากได้เอาเลยอย่างเงี้ย <laughs> ครับ
อันนี้ก็มาหลังคาเต็มด้วย
หลังคาดาวครับคันนี้มีหลังคา Starlight
นี่เป็นหลังคาดาวนะครับท่านผู้ชม
ครับ
อันเนี้ยเห็นนะ ไม่ต้องไปทำหลังคากระจกแล้วไปทำให้รอลุ้นดูดาว
ครับ
เขามีดาวให้คุณดูทุกวันตลอดเวลายี่สิบสี่
ทุกวันครับ
ชั่วโมง
ใช่ครับ เราก็เวลาสตาร์ทรถขับไปมืดๆนะครับ อยากจะอธิษฐานมีดาวตกให้ด้วยนะครับพี่เต้ย
<laughs> ค่าดาวตกเท่าไหร่นะ
อ๋อ
อยู่ในนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนี้เป็น OPTION เดียวเลยครับ
อ๋อเหรอ
เป็น Shooting Star มาเลย
Shooting Star เท่าไหร่ครับตอนนั้นผมจำไม่ได้ละ
ครับเอ่อถ้าเป็นอยู่ใน New Ghost ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนครับ
ล้านเจ็ดใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณได้เห็นดาวทุกวัน คุณอธิษฐานได้ทุกวัน
ครับ
แต่มันก็คลาสสิกจริง ๆ นะ มันเป็นดาวที่เซินเคยบอกว่าเขาใช้มือ
ใช่ครับ มันจะใช้
ใช่ไหม
fiber optic เนี่ยค่อยๆเรียงกัน
อ่าฮะ
พันสามร้อยสี่สิบ เส้น ค่อยๆเรียงทีละคนนะครับ จะมีคลิปวิดีโอใน YouTube ครับเยอะแยะเลยที่แบบคนนั่งเรียงกัน
เรียงเส้น
นั่งเรียงกัน แล้วก็ต้องเรียงแบบว่าเอ่อเส้นหนึ่งต้องต้องให้มันเข้าไปหน่อย
อ่าเพื่อให้มันมี
เส้นหนึ่งก็เอามาออกมาหน่อยให้มันมี
มี
สว่างมากสว่างน้อย
อ่ามีความมีความไม่เหมือนกัน
สว่างมากสว่างน้อย
แสงไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ครับ
ดาวแต่ละดวง
ครับ
จุดของดาว
ครับ
เหมือนกันไหมครับ แต่ละหลังคา basic มาสมมติว่าอ่ะเส้นสั่งคันพี่สั่งคันเหมือนกันไหม
คิดว่า คิดว่าใกล้เคียงเพราะว่าเอ่อเขาจะยึดตามดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นหลัก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ทุกคันเนี่ยแทบจะใกล้เคียงกัน ยกเว้นพี่เต้ยอยากได้เอ่อดวงดาวแบบไหนราศีไหนหรือ customize กลุ่มดาวของพี่เต้ยโดยเฉพาะอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้เป็นดวงดาวของอังกฤษ
ได้
ใช่ไหมใช่ไหมรู้สึกว่าจะเป็นท้องฟ้าของอังกฤษ
ใช่ครับเป็นท้องฟ้าที่เขา ที่กูดวูดเลยครับมองขึ้นไปเป็นยังไงเขาก็จะ
จะเห็นดาวอย่างนี้ โอเค
map map แล้วก็มา map กับหลังคาอีกที
อ่าเราบอกว่าเราจะขอดวงดาวเมืองน่านเรา
ได้ครับ <laughs> ได้ครับ
ไปบอกเขา บอกแล้วครับ Rolls-Royce เนี่ยมีคอนเซปต์ที่ชัดเจน ถ้าคุณไม่หมายเรื่องราคา
ใช่ครับ
เราทำให้คุณได้
ถูกต้องครับตราบใดที่ budget ไม่ใช่ปัญหาในการตัดสินใจซื้อรถเนี่ยครับ Rolls-Royce ทำได้ทุกอย่างครับ
ขอทำให้คุณเลย
ใช่ครับ
ไม้ยังเป็นเหมือนเดิม ไม้แท้เนาะ
ใช่ครับอันนี้เป็น Black Wood ครับ เป็นไม้ก็เป็นไม้เอ่อไม้พิเศษที่ผ่านการต่อลายที่มันเอ่อ book match นะครับ ที่มันสวยกันหมดทั้งคันก็คือลายเดียวกันทั้งคันแล้วก็
อือฮึ อืม
อย่างเดิมก็คือ spare ไว้ให้พี่เต้ยกรณีแบบรถใช้ไป
โห สิบปี
สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปียังมี
เออเขาสต็อกกี่ปีนะพี่เส้นผมลืมไปแล้ว
ไม้ลายนี้ไว้ให้ สต็อกเนี่ยจริงๆเนี่ยมันแล้วแต่พันธุ์ไม้ครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าเมืองนอกเนี่ยไม่ได้เอกสารมาเป็นชัดเจนแต่ standard โดยโดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ
ครับ
สามสิบ ปี
สามสิบเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแปลว่าถ้ามีอะไรแตกหักอย่างนี้ก็
เพราะว่าไม้เนี่ย เขาไม่ได้เก็บเป็นเอ่อเป็นก้อน บางคนจะคิดว่าเก็บเป็นชิ้นเป็นไม้ใหญ่ไม่ใช่ครับเขาจะเก็บเป็นแผ่นบางๆ
เป็นต้นมาไงอ่ะ
คือเขาผ่านการไสออกมาละ
อ๋อ ก็คือมาเป็นแบบนี้แหละ มาเป็นวัตถุดิบแบบนี้แล้วอ๋อโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นแผ่นบางๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เวลาถ้ามันมันเสียเนี่ยเขาก็จะทำตัวใหม่ก็คือเอาไม้เนี่ยมันคล้ายๆเหมือนกระดาษห่อของขวัญอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
wrap ลงไปแล้วผ่าน
เอามา อ่า
ผ่าน pressure อะไรตามขั้นตอนของเขา
อย่าง เวลาซ่อม
ครับ
อย่างนี้สมมุติว่าคันนี้เป็นของผมแหละ
ครับผม
แตกเป็นรอยแตก
ครับผม
ผมเอามาซ่อมที่นี่นะเอามาซ่อมที่ตัว
ครับ
Rolls-Royce ประเทศไทยเนี่ยเราต้องส่งไปหรือว่าส่งคือแค่ชิ้นหรือว่าเขาเรามี
ใช่ครับ อันดับแรกเลยเนี่ย อันดับแรกเลยเราแค่คีย์เลขตัวถังลงไปในเมืองนอกนะครับ
ครับ
เขาก็จะรู้เลยว่าไอ้ชิ้นเนี้ย
อ่าโอเค
ผ่านงานของบุคคลท่านไหนที่เป็นคนทำ
ครับ
นะครับเขาจะมีชื่อสลักอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ
โอ้
ใช่ครับ ว่าคนนี้เป็นคนทำทำเมื่อปีไหนซีรีส์อะไรโอเคแล้วถ้าเกิดว่ามันเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควรนะครับเขาจะส่งชิ้นใหม่และเคลมมาให้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย
อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ อืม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  คือส่งมาแบบนี้เลยเหรอ
ส่งมาใหม่เลยครับเพราะว่าเขาจะไม่ได้เอาอันนี้ไปไปซ่อมนะครับ
เออกำลังจะถามว่าไปซ่อมไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ จะส่งชิ้นใหม่มาที่ทำมาใหม่เลย
คือสมมุติว่าสมมุติว่าแผ่นนี้แตกเขาส่งแผ่นนี้คือคืออุปกรณ์ทั้งชุดเลยไม่ใช่แค่แผ่นไม้ถูกไหม
ครับผม เอ่อไม่ใช่แค่แผ่นไม้ครับทั้งทั้งฝานี่เลยแล้วแล้วให้เรามาประกอบใส่ตัวใหม่
อ๋อ ทั้งฝานี่เลย อ๋อ
แล้วก็ส่งตัวเก่ากลับไป
โอเคผม ผมก็นึกว่าเอ๊ะแล้วมันจะทำยังไงอ้าวแล้วอย่างข้าง
ข้างๆก็จะส่งมาเป็น trim อย่างนี้เลยครับพี่เต้ย
ๆอ๋อมาเป็นทริมแล้วก็มาประกอบเลย
ใช้พร้อมพร้อมกิ๊บล็อกด้านในด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็เรามาถึงปุ๊บเราเอาอันเก่าออก
เราแกะ
แล้วก็ใส่อันเก่าอันใหม่เข้าไปเลย
อ๋อไม่ได้มาซ่อมพูดง่ายๆเปลี่ยน
ถอดอันเก่าออก ไม่ใช่ครับเปลี่ยนเลยครับ
อ๋อแล้วอันเก่าเราไปทำอะไร
ต้องส่งกลับที่อังกฤษ
อ๋อก็ให้เขาไป
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเลยเฮ้ยคือทุกอย่างสุดติ่งสุดติ่งกระดิ่งแมว
<laughs> เพราะว่าที่ผมทราบเพราะว่ามันมีลูกค้าท่านหนึ่งเอ่อไม้รถของท่านเป็นเหมือนไม้ชนิดหนึ่งซึ่งพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนเหมือนตัวไม้เนี่ยมันมีจุดแดงๆขึ้นมา
ครับ ครับครับ
อยู่ด้านในครับ
อันนั้นคือเป็นปัญหาของตัวไม้เอง
เป็นเป็นปัญหาของตัวไม้ ทีนี้พอเขาไปแจ้งเมืองนอกเนี่ยโชคดีเมืองนอกก็ที่บอกเขาก็เก็บสต็อกเอาไว้แล้วก็ส่งอันใหม่มาให้แค่ถอดอันเก่าออกแล้วใส่อันใหม่เข้าไป
อืม จบ
ใช่ครับ
ใช้เวลานานไหมจ๊ะ
เอ่อเราสั่งของเนี่ยเขาใช้เวลาทำเนี่ยประมาณสักสองอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ confirm แบบอะไรเนี่ยอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็ทำอีกประมาณสองอาทิตย์แล้วก็
อ่า
Air Freight ประมาณสักสิบห้าวัน
อ๋อ เอาก็เดือนหนึ่ง
ใช่ครับโดยประมาณสักเดือนเดือนถึงสี่สิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมประมาณเดือนนิดๆเดือนบวกลบ อ๋อ ลูกค้าโอเคอยู่แล้วเพราะทุกอย่างมันได้รับการพิสูจที่ชัดเจนแล้วในเรื่องของเบาะเบาะนั่งเนี่ยความพิเศษของเบาะหนังหนึ่งเป็นยังไงครับ
ครับ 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 ก็อย่างที่พี่เต้ยทราบนะครับ Rolls-Royce เองเนี่ยเราจะมีแผนกที่เป็น
ครับ
Research วัสดุอุปกรณ์ หรือวัตถุดิบในการทำรถยนต์ที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยหรือไม่ว่าจะเป็นหนังอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ในรถยนต์
อือฮึ
Rolls-Royce เพราะฉะนั้นหนังของ Rolls-Royce เนี่ยก็อย่างที่รู้เราใช้หนังวัวที่อายุไม่เกิน สิบแปด เดือนเท่านั้นนะครับเลี้ยงที่สูงเพื่อที่ไม่ให้หนังเนี่ยมีรอยของแมลงสัตว์กัดต่อย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะครับแล้วก็ใช้เพศผู้นะครับแล้วก็ผ่านโรงงานฟอกหนังอย่างดีเพื่อที่จะให้คุณภาพของหนังเนี่ยดีที่สุดแล้วก็เอามาทำในรถยนต์
อืม
Rolls-Royce ครับ
อืมจะเป็นเบาะเป็น
ครับเวลานั่งแล้วมันจะรู้สึกสบายไม่อยากลุกเลยครับพี่เต้ยไม่อยากออกจากรถเลย
อันนี้ ไม่อันนี้จริงๆนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมนี่จะบอกท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวผมจะปิดรายการกันตรงนี้เลยเพราะว่าผมจะไม่ลุกออกไปละเพราะว่าเฮ้ยมันสบายจริง
<laughs> ครับ สบายครับสบาย
คือนั่งแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ดัดจริตว่าเฮ้ยรถแพงแล้วมันจะสบายนะแต่ฟีลลิ่งเขาสบายจริง
ครับ feeling นั่งสบายครับเวลาผมเนี่ยได้มีโอกาสนั่ง Rolls-Royce ไปหาลูกค้าบ้างหรือ
ครับครับ
ไปไหนมาไหนบ้างเนี่ยเวลาถึงที่หมายแล้วไม่อยากจะลงครับ
เออจริงอ่ะมันเป็น
มัน
มันเป็นอีกหนึ่งเออ
ครับมันสบายแล้วมันรู้สึก
มันเป็นหนึ่งยนตกรรมที่สุดยอดมาก
ครับ
แล้วในส่วนของหน้าจงหน้าจอที่เป็นระบบ
ครับ
Infotainment
ครับผม
สำหรับผู้โดยสารหลังเนี่ยครับ
ครับ Rolls-Royce ก็เอ่อพอการนั่งที่สมบูรณ์แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเงียบหรือความนุ่มปุ๊บเนี่ยก็ต้องเสริมด้วยพวกระบบ Entertainment ต่างๆที่อยู่ในห้องโดยสาร
ถูกต้อง ในรถอ่ะอ่าฮะ
ผู้โดยสารด้านหลังนะครับพี่เต้ยก็จะเห็นจะมีจออยู่ตรงนี้ฮะก็จะฝังอย่างเนียนก็จะมีหุ้มหนังให้สวย
ครับ โอ้ คือ อันเนี้ยดูไม่เหมือนว่ามีจอเลย
ครับ
อันนี้คือดูแบบโหเขาออกแบบมาดีมากเลยนะ
ครับให้มันเรียบเนียนไปกับตัวเบาะนะครับเวลาจะใช้เราก็กดตรงนี้ก็ได้หรือจริงๆ
ครับ อือฮึ
กดจากจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อตรงอ๋อตรงนี้เขามีเขามีปุ่มตัว control อยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับก็คือกด control ตรงนี้ก็ได้ หรือ touch screen ก็ได้นะครับ ก็จะแยกเป็น
อืม
picnic table แล้วก็จะมีจอ ซึ่งพี่เต้ยก็สามารถจริงๆ
ครับ
เลือกได้ว่าจะเอาแค่ picnic table หรือจะเอามาทั้งหมดเปิดมาแล้วเปิดนะครับ
เท่าไหร่
เอ่อ OPTION เนี้ยจะเป็น เอฟ โอ ซี Free of Charge มากับรุ่น Extended อยู่แล้วครับ
อ่า อ่า อ๋อตัวนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน
ใช่ครับที่ต้องมีนะครับ
นะคือทั้งทั้งโต๊ะทั้งตัว
ทั้งจอใช่ครับ
อ๋อ โอเค
ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ซึ่งจริงๆ ไฮไลท์เนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ว่าพี่เต้ยเนี่ยสามารถใส่พวกช่องต่อที่จะเป็นช่องต่อ เอช ดี เอ็มไอ
เอช ดี เอ็มไอ
ใช่ครับ ก็จะอยู่แถวนี้นะฮะเปิดลงมาจะมีช่องต่อ
อ๋ออ๋อโอ้ยครบเลย
เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ครับ
เอ วี in เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี
ใช่ครับ
โอมีหูฟังด้วย
มีหูฟังด้วยเป็น
ทำไมยังไม่เป็นหูฟังแบบบลูทูธ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ Rolls-Royce เนี่ยเขามีตัวปลั๊กเนี่ยให้เสียบมันจะเป็นชุด kit ของเขา ซึ่งจะเป็นปล่อยสัญญาณบลูทูธอยู่แล้วครับพี่เต้ย
ครับ อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ครับมันจะเสียบแล้วมันจะมีเป็นชุดหูฟังให้มาเป็นชุดหูฟังให้
อ๋อ มีแถมไหม
เออไม่มีครับเป็น OPTION เหมือนกัน
เท่าไหร่อ่ะหูฟังมีลูกค้าสั่งไหมจ๊ะ
มีลูกค้าสั่งครับ แต่ว่าส่วนตัวผม
จ้ะ
ไอตัวหูฟังเนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงไปนิดนึง ต่อหูอยู่ประมาณสี่หมื่น
เป็นไง สี่หมื่นที่เป็นบลูทูธนะ
ใช่ครับคู่หนึ่งประมาณแปดหมื่นใช่ครับที่เป็นบลูทูธ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าลูกค้าชอบหูฟังหรือฟังเพลงจริงๆเนี่ยจริงๆผมแนะนำส่วนตัวก็ไปซื้อ after market หรือไปซื้อ
อ๋อไปซื้อทั่วไปดีกว่า
อะไรก็จะจะจะดีกว่า
เอาแต่ว่าหูฟังเขามีโลโก้ไหมมีโลโก้
มีโลโก้ครับ มีโลโก้ Rolls-Royce ใช่
น่า นั่นแหละด้วยความเป็นโลโก้สำคัญตรงนั้นแหละใช่เหมือนในนี่หมอนหมอนรองนี่แหละ
<laughs> สำคัญแพงตรงนั้น <laughs> ครับผม ครับผม
อ๋อแต่เขาก็มีเป็น option สามารถสั่งจากทางเราได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเวลาพี่เต้ย
ฟังแล้วเป็น จ้ะ
มี เอช ดี เอ็ม ไอ อะครับ พี่เต้ยมี iPad พี่เต้ยดู Netflix อยู่
ครับ จบเลยใช่
เสียบปุ๊บ Netflix ขึ้นจอได้เลย
แยกไหมจ๊ะ
แยกครับ แยกซ้ายขวาได้เลยครับ
แยกซ้ายขวาใช่ไหมอ๋อแล้วตัวเนี้ยเราใช้
ใช่ครับ
โอ เอส ตัวใหม่ล่าสุดอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ มี Apple CarPlay ให้นะครับ
อืม อ๋อตัว Android ได้ไหม
มี Mirror เอ่อ Mirror Link เนี่ยยังไม่ได้ proof ว่าใช้ได้
อ่าโอเคโอเคโอเคต้องก็ต้องรอรออัปเดตซอฟต์แวร์
ในประเทศไทย ใช่ครับครับผม ต้องรอนิดนึง ครับผม
อ๋อแต่ Apple CarPlay เชื่อมได้สองตัวจอหน้าขึ้นไหม
ใช้ได้ปกติเลย ขึ้นครับ
ขึ้นเหมือนกัน
ขึ้นเหมือนกันครับ
เฮ้ย
Sleep Sleep Mode
โอ้เหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋ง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 มาก
<laughs> ใช่ครับ Sleep อ่าครับ
โอเคนี่ครับดูทุกอย่าง
ครับ
soft หมด
สอง effortless ครับ ไม่ต้องออกแรงแตะแตะแตะใช่ปิดหมดเลย
อืม ใช้สัมผัสทั้งนั้น
ใช่ครับ
นะครับ ตรงนี้เป็น แอล อี ดี ชัดเจน
ใช่ครับ
นะครับ คือทุกอย่างมันนวลตาหมด เบาะเมื่อกี้ที่เส้นบอกพี่เบาะเนี่ยนวดได้กี่ ปรับองศาปรับได้กี่ยังไง
อ๋อ เบาะเนี่ยจริงๆ ถ้าแยกเป็นฟังก์ชันจริงๆเนี่ยนวดได้ถึง สามสิบ กว่าฟังก์ชันครับ จะมีไม่ว่าจะเป็นประทานโทษนะฮะ นวดนวดก้น
อ่า
ก้นซ้ายก้นขวา
แยกงั้นเลยเหรอ
ก้นใช่ครับ ช่วงต้นขาช่วงอ่าใกล้ๆสะโพกอ่าสะโพกบน lumbar ซ้ายขวาหลัง back lower ได้หมดเลยครับ ก็จะมีฟังก์ชันกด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 ของเขาครับ
โห
แล้วก็จะมี exercise ด้วยเวลาเรานั่งรถไปนานๆ อย่างนั่งรถไปเพชรบูรณ์นะครับ
อืมอืม
รู้สึกว่าแบบเมื่อยก็จะมีฟังก์ชันใน exercise แบบซ้ายทีซ้ายสองครั้งขวาสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่สามารถสามารถเลือกอยู่ในโปรแกรม
งั้นน่ะ
exercise ได้
แล้วเบาะเบาะคู่หน้า
ครับ ครับ
มีไหม
มีมีนวดครับแต่ว่า
มีนวดเหมือนกันแต่ไม่เท่าหลังอยู่แล้ว
แต่ว่าฟังก์ชันของการนวดเนี่ยไม่ได้เท่ากับด้านหลังใช่ครับ
ความละเอียดใช่ไหม โหแต่ทุกอย่างมันดู soft ไปหมดเลย
ครับ
และในปีนี้เนี่ยตัว Rolls-Royce เองถือว่าประสบความสำเร็จไหมจ๊ะ
ครับ เอ่อ
การตอบรับนะ
ถ้า
การตอบรับเป็นไง
ถ้าจะพูดไปเนี่ยก็เดี๋ยวคนอื่นจะหมั่นไส้เอานะ
<laughs>
<laughs> คือ
ไม่คือลูกค้าก็ยัง
ครับคือ Rolls-Royce เนี่ยแทบจะไม่มีผลกระทบกับเอ่อสถานการณ์ที่ผ่านมาเลยนะครับ
ครับ เศรษฐกิจ นะโอเค
แล้วก็รวมถึงดีขึ้นด้วยนะครับดีขึ้นด้วยซึ่งปีนี้เนี่ยจริงๆเราก็
อือฮึ
break record ในการส่งมอบรถไป
อ่าโอเค
นะครับ
ก็คือก็เติบโต
ใช่ครับ
ตามที่เป้าแล้วก็เกินกว่าเป้าด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ในตอนนี้เนี่ย วันนี้ผมมาที่ตัวโชว์รูม
ครับผม
ผมไม่เห็น Cullinan นะ
ก็ต้อง
หายไปไหนอะ
แจ้งอย่างที่
เลิกขายแล้วเหรอ
ยังครับ <laughs> แจ้งอย่างที่บอกพี่เต้ยคือก็ไม่ใช่แค่
<laughs> ครับ
Rolls-Royce ทั่วโลกหรือ Rolls-Royce ประเทศไทยอย่างเดียวที่ขายดี เพราะว่าทุกที่ครับ
คือทั่วโลกไปหมด
ขายดีมากครับทำให้ตอนนี้เนี่ย Cullinan ของเราเนี่ยในสต็อกเราหมดทุกอย่างเลยครับ
ลงหมดแล้วเหรอ Cullinan
หมดหมดเลยครับ
โอ
หมด้เกลี้ยงเลยแล้วก็
ตัวเอส ยู วี เรานะอืม
ใช่ครับโควต้าในการสั่งปีหน้าของเราเนี่ยก็แทบจะแทบจะหมดมาแล้วเหมือนกันครับ
เฮ้ยจริงเหรอ อันนี้คือหมายถึงว่าลูกค้าจองโควต้าปีหน้าแล้วด้วย
จริงครับ ใช่ครับ ปีหน้าก็จะมีเพราะว่าต้องต้องแจ้งพี่เตอร์อย่างนี้ครับรถพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ผลิตออกมาได้เยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะ
ครับ
allocate ให้กับไทยแลนด์ว่าไทยแลนด์อยู่ได้โควต้านะห้าสิบ
อ่ะเขาเขย่ากันเนี่ย สามคันห้าคันสมมุติอ่าอยู่ตรงนั้น
อ่าใช่ครับ ห้าสิบคันในห้าสิบคันนั้นจะมี
อืม
Cullinan อยู่แค่ห้าคันนะอะไรอย่างเงี้ยครับมี
อ๋อโอเค
Ghost สักยี่สิบคันอะไรอย่างเงี้ย
พอร์ต พอร์ตของประเทศไทยเขาก็จะมีสัดส่วนของแต่ละรุ่น
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วเวลาเราเอ่อ
สั่ง
สั่งมาเนี่ยมันก็ต้องดูว่าโควต้าเราเต็มไหมถ้ามันเต็มมันก็ต้องไปขอแล้วถ้าขอแล้วมันบังเอิญว่ามันมีประเทศที่มันยังเหลืออยู่จริงๆก็ถึงจะได้มาแต่ถ้าไม่มีก็คือก็ต้องรอ
อือฮึ
next year อีกเลยใช่ครับ
จบ และอย่างในปีนี้ เอาว่าในปีนี้ก่อน
ครับ ครับผม
ตัว Ghost Long Wheelbase คือล่าสุด
อ่าใช่ครับ Ghost ก็ถือถือว่าเป็นโมเดลที่ใหม่ที่สุดตอนนี้
ใช่ไหมคือล่าสุดแล้ว ที่เรานำเข้ามา
ใช่ครับ
ปีหน้าเรายังจะมีรถรุ่นใหม่ๆ มาอีกไหมครับ
ต้องแจ้งอย่างนี้นะครับเอ่ออย่างที่ประธาน ของ Rolls-Royce เนี่ย มิสเตอร์ Torsten Muller เนี่ยเขาได้แจ้งว่า We go electric เขา
อันนั้นคือทั่วโลก นโยบายทั่วโลกเลยถูกต้อง
ใช่ครับใช่เขาบอก we go electric แน่นอน คือ Rolls-Royce เนี่ยแล้วก็มั่นใจว่ามีแน่นอน
อ่า
Full Electric มีแน่นอน แต่ทีนี้เนี่ย Torsten Muller ก็แจ้งข่าวไว้ใน เอ จี เหมือนกันครับว่าเขาจะเปิดตัวรถไฟฟ้า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกของประเทศ
ปลายปีหน้าของโลก
ของโลกเนี่ยปลายปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม
ปลายปีสองสามอืม
ปีหน้ายี่สิบสอง นะครับยี่สิบสาม
อ่าฮะปีนู้นนะฮะ
ใช่ครับ อีกปีหนึ่ง
ปลายปีนู้น อ่า
ใช่ครับ
โอเค ก็ทุกอย่างก็เดินตามนโยบายอยู่แล้วแต่ของประเทศไทยจะมาเมื่อไหร่ก็รอดูกัน
ใช่ครับ รอดูกันครับ
นะครับเพราะว่าการผลิตมันคงไม่ได้เยอะหรอก ตามสไตล์ของ
<chuckles>
Rolls-Royce นะครับแต่ว่าประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในเรียกว่ายุทธศาสตร์ของ
ครับผม
Rolls-Royce เหมือนกันนะ
ครับ
การเติบโตของ Rolls-Royce ในประเทศไทยเนี่ยก็ record เข้าอยู่ในระดับโลกเหมือนกันว่ามีการเติบโตที่สูงมากๆนะครับ
ใช่ครับ
เขาก็ให้ความสำคัญกับตลาดประเทศไทยไม่น้อย
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าเพราะว่าอย่างที่เปิดตัวรุ่นใหม่ๆ
ครับ
เห็นในโลกใบนี้แป๊บเดียวเรามาละ
ใช่ครับจริงๆ
และแถมลูกค้าเราซื้อด้วยดิ
ถูกต้องครับ อย่างพี่เต้ยสังเกตว่าปกติเนี่ยรถ collection car หรือรถที่เป็น อ่า one off เนี่ยในโลกเนี่ยเขาก็จะแย่งกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยแทบจะได้มาทุก collection เลย
ใช่
แล้วก็จะขายได้ทุก collection เหมือนกัน
แล้วไปแบบเงียบๆด้วย
ใช่ครับเงียบๆไปแล้วใช่ครับ
คือมีลูกค้าแบบมามามาแบบไม่ได้อะไรมากมาย คือ
ครับ
ชอบก็คือไปเลย
ไปเลยครับใช่
คือในความเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้
ครับผม
ก็ต้องยอมรับว่ามีศักยภาพสูงมากๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็เมื่อกี้ได้คุยกับน้องเซินก็ยังมีคนที่สั่งที่บอกว่า สองล้านบาท
ใช่ครับ เฉพาะ Fixed Console สองล้านบาทก็มีคนสั่งเหมือนกันครับ
ก็มี ขายแล้วด้วย
ใช่ครับ
เป็น Rolls-Royce ที่แพงที่สุดในประเทศไทยด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับสีพิเศษ
สีพิเศษ
ภายในพิเศษ
ภายในพิเศษ
ขายแล้ว
ครับผม
แถมฝากรถไว้ที่นี่ด้วย เจ้าตัวไปทำธุรกิจต่างประเทศ
<laughs>
โอ้โห
ใช่ครับ
สุดยอดครับ คือในกลุ่มนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นกลุ่มที่มีความเฉพาะตัวมากๆนะครับ
ครับ
แล้ว Rolls-Royce เองก็นำรถที่มีความเฉพาะตัวมากๆ เข้ามาจำหน่ายเข้ามาตอบกลุ่มนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับพี่เต้ย
นะ และถ้าท่านผู้ชมนะครับ อยากเห็นรถคันนี้ ภายในสวยๆแบบนี้ที่ทั้งพี่เซิร์นนั่งทั้งผมนั่งแอ๊กแอ๊กแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
แอบมานั่งกับเขานี่แหละ ในงานมหกรรมยานยนต์ครับเข้ามาชมได้
<laughs> ครับผม ครับผม
feeling แบบนี้ความรู้สึกที่เป็นผมพูดไม่ถูกอะความรู้สึกที่เออคุณจะไม่ได้รับจากรถแบรนด์อื่นอะ
ครับ
มันอยู่ใน Rolls-Royce คันนี้และนี่คือ Rolls-Royce Ghost Long Wheelbase ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเซิร์นมากๆนะครับ
ขอบคุณครับพี่เต้ยครับผม
ที่ให้เกียรติ autolifethailand TV นะครับ
โอ้ยินดีเสมอเลยครับ
ในการบอกรายละเอียดพวกนี้มาและ
ครับ
ท่านผู้ชมอยากเจอรถคันนี้งานมหกรรมยานยนต์ครับไปพบรถคันนี้และน้องเซินได้น้องเซินพร้อมที่จะให้ข้อมูลไม่ใช่แค่รถคันนี้
ใช่ครับ
แต่เป็น
ครับ
Rolls-Royce ในทุกรุ่น แต่เข้าไปโชว์รุ่นเดียว
ครับ
ค่ายนี้เขาใหญ่ไงเขามีรถหลายแบรนด์เขาก็ต้องไปนะไปอยู่ในกลุ่มกัน
<chuckles> ใช่ครับ พอดี พื้นที่เรา
Aston Martin ก็มี
ใช่ครับ พื้นที่เราน้อยไปหน่อยครับ <laughs> ครับ
นะครับ โอ้โห พื้นที่น้อยนะครับ แต่ลดราคาไม่น้อยเลย
ครับผม
อยากจะไปเจอกับรถที่ High Class Aston Martin Rolls-Royce นะครับ
ครับ ใช่ครับ Maserati
Maserati ไปชมได้นะครับที่มหกรรมยานยนต์ครับ
ครับผม ครับ
รอต้อนรับคุณอยู่ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ครับผม ครับ
Subscribe เป็นกำลังใจครับทั้งผมและน้องเซินด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับ